สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Nitto Header Turbo ทุกคน วันนี้เป็นเทปพิเศษอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าพิเศษยังไง เราได้รับ brief มาค่ะว่า เอ้ย มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาอยากทำท่อรถ ซึ่งพอเราถามรายละเอียดรุ่นรถสเปครถสเปคเครื่องมาเรียบร้อยอ่ะ เป็นรถรถตู้ รถตู้นะ Toyota Hiace ที่เปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ เปลี่ยนเครื่องมาแล้วด้วย แล้วอยากทำท่อให้เงียบแต่มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น เอาละสิ ทำยังไงดี เราต้องไปหาผู้รู้กันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงได้ แล้วเราจะจัดสรรท่อให้กับรถของยูทูบเบอร์ท่านนี้ได้ยังไง วันนี้เราขอถ่ายคลิปแบบ cool ๆแบบฮิปสเตอร์เหม่อมองฟ้านิดนึง ไปดีกว่า
นี้ไฮเอทตัวนี้มันเป็นเครื่องเบนซินนะครับส่วนมากเราจะเจอดีเซลใช่ไหมอันนี้เป็นเบนซิน อ่าผมจะทำเป็นสูตรสามไส้ลูกค้า request อยากได้เงียบคล้ายๆของเดิม ผมเลยใช้เป็นหม้อทรงสูตรมิตซูไปไหนแล้วเอ่ย
มีตัวอย่างไหมคะ
แป๊บนึงนะฮะ อันนี้
แล้วมันจะช่วยเรื่องอัตราเร่งยังไงเนี่ยพี่
มันก็จะดีกว่าอันนี้มันจะคายไอเสียได้โล่งขึ้นนะครับ เร็วขึ้น เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่ต้นแล้วทำไมเราต้องเพิ่มลูกกลางอ่ะพี่
เบนซินมันใบเดียวเอาไม่อยู่ครับ มันอยู่ไหมมันอยู่มันอยู่ในระดับหนึ่ง แต่อยากให้เงียบก็ต้องเออใส่ใบนี้ไปก็ได้ อ่ะ
อ่ะ
เพิ่มลูกกลางอีกใบหนึ่งคือมันเบนซินกับดีเซลมันคายไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเจ้าของรถนะครับไม่อยากได้นุ่มมากมันใบเดียวก็เอาอยู่แต่นี่ เจ้าของรถ request มาอยากได้เงียบๆเหมือน standard เราเลยใส่ช่วยเข้าไปเก็บเสียงไม่ได้เก็บเสียงอย่างเดียวช่วยในการอัตราต่อเกียร์ของเกียร์ออโต้ให้มันดีขึ้นมันจะไม่โล่งไปอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวรอชมนะครับหลังเสร็จ
บอกได้ไหมว่ารถคันนี้เป็นรถใคร
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปลอง
แต่รู้ว่าเจ้าของหล่อมาก
ใช่ลองติดตามกันดูครับ
ครับผมเบนซ์ The Gaijin Trips นะครับก็หลังจากได้ไปออกทริปรถตู้มานี่ก็ไปมาหลายที่เลยที่จังหวัดน่านไล่กันไปถึงลงมาเลยจนไปถึงนครพนมครับก็เป็นทริปใหญ่เลยที่หลังจากที่เราเปลี่ยนท่อจากทาง Nitto ไปแล้วก็คือต้องบอกว่า speed การขึ้นเขาหรือว่า speed การวิ่งบนถนนเนี่ยก็คือผมว่าขึ้นมาได้สักหลักสิบเลยนะฮะรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี่ยเราก็รู้สึกตื้อเหมือนกันว่าแบบจะทำยังไงดีเพราะรถเราช้าเครื่องเราบอกว่าเครื่องเราเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ เครื่องแค่ สองพัน นะครับแล้วรถเราก็ค่อนข้างหนักพอสมควรแล้วก็คิดไม่ตกว่า ทำยังไงดีจนมาคิดอีกทีนึงว่าเออการที่เปลี่ยนท่อไอเสียเนี่ยให้มันแรงขึ้นเนี่ยแต่ก็ไม่อยากได้ ให้แบบเสียงดังรบกวนชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปที่ไหนเราจะไม่น่ารักนะครับก็คิดว่าเออจะทำที่ไหนดีจนไม่ได้พบกับ Nitto นะครับก็คือเราเลยมาทำท่อกันแบบเต็มระบบเลยกับ Nitto ก็คือเอาตั้งแต่ออกจากตัว ตัวเครื่องออกมาเลยแล้วก็เดินท่อใหม่ทั้งหมดก็ค่อนข้างที่จะโฟมากหลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับก็เสียงเพราะขึ้นด้วยแล้วก็วิ่งทีก็โฟวิ่งขึ้นมาเร็วขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าอัตราประหยัดน้ำมันนี่ก็ดีขึ้นด้วยก็ขอบคุณ Nitto มากๆครับที่ ช่วยเหลือเราในเรื่องนี้แล้วก็ให้ของคุณภาพกับเรามาใช้ นะครับ
Nitto Header Turbo เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด